เนาะ เดินบ่อยาก
สวัสดีครับ ผมแมงทับพลู ชาแนลนะฮะ ตอนนี้มีนักท่องเที่ยวนะฮะเนาะ มาถ่ายรูปแล้วก็ตรงหน้าร้านนะฮะ FC นี่ครับ เยอะเลยนะฮะ ไม่รู้ว่า FC มาจากไหนเนาะ ติดต่อรู้ไหม
ไม่รู้
ไม่รู้นะฮะ
ต้องเดินไปถาม
นะครับ นะฮะ เรามาดูนะฮะ FC ตรงกระท่อมนะครับ
แอบเลาะรั้ว
เอา โอ้โห นี่นะฮะ แอบอะไรนะฮะ FC ตา ตา นะครับ เราก็จะดูอีกนะฮะเนาะ เห็นตาแวบๆ นะ FC
ไปเลยเหรอ ตาไปเลย
ตาเดินไปเนาะ ตาไม่อยู่ ตาไปแล้ว
คือปวดขาแท้ว่าบาดดิ
ขึ้นเขาเมื่อวาน แล้วเจ้าภูได้ขึ้นเขาไหม
นี่ไงตาน่ะ นี่ไง ตาทำอะไรอยู่เนาะนะฮะ ตา ตาทำอะไรอยู่ ตากำลังเอาแผ่นไม้นะ FC นี่นะฮะ ตาก็นอนพักอยู่ที่นี่นะฮะ FC นี่นะฮะ FC นี่นะครับ ตาทำอะไรนะฮะ
ภูเขาสวย
ตากำลังจะเก็บไม้นะครับเนาะ เพื่อเอามาทำฟืนนะฮะเนาะ จัดไม้อยู่นะฮะ แปลกมาแล้ว ตาเอาไม้มาต่อเติมนะฮะ อ๋อ เอามาข้างล่างเนาะ
ตามาทำ
ตาก็กำลังจะทำพื้นนะครับนะ ใช่ไหมตา
ฮะ
ตาก็จะทำพื้นเอาไม้ เอา
มันเป็นบันได
มันเป็นบันไดนะ
มันสูงเกิน
อ๋อ สูง
ทำเป็นบันได
ตานอนอยู่นี่ทุกคืน ที่นี่ทุกคืนเลยเหรอ
ไม่ ไม่ได้นอน
อ่า
ไม่ได้นอน
อันนี้คือนอน มันนอนเล่นเฉยๆ ใช่ เพราะตอนกลางวันนะ
ใช่
อ๋อ
ตามาทำคลิป
อ๋อ ทำคลิปทำอันนี้นะ
ไลฟ์สดตรงนี้
อ๋อ
ตาไม่ได้มานอนตรงนี้
เห็นที่นอน <laughs> เห็นผ้าห่มผ้าแล้วนะ
ใช่
ตาก็มาทำคลิปทำอะไรนะเฉยๆนะ FC
ครับ ตามันมาทำเป็นบันได ทำเป็นบันได
ตาก็ทำบันไดนะครับเนาะ ตาก็เลือกหาไม้อยู่ หาวัตถุดิบอยู่นะฮะ นะฮะ FC มันก็จะเอาแผ่น โอ้ หนักไหมตา เราก็จะตอกประตูตะปู นี่นะ FC เนาะ ตาก็มาเฉพาะทำคลิปทำอะไรนะฮะ นอนพักตอนกลางวันนะฮะ FC นะครับผม ตอนนี้ตาก็จะทำเป็นบันไดนะครับ FC นะฮะ นะครับ วางสองชั้นนะฮะเนาะ นี่นะครับ โอเคฮะ สำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลงคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม